สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกนะคะในวิชาสังคมศึกษาค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องมารยาทในการกราบการไหว้ และการพูดไปแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้ครูจะมาขึ้นหัวข้อมารยาทการ เดินการนั่งและการยืนนะคะ การเดินการนั่งการยืน ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องและต้องได้ปฏิบัติได้จริงนะคะเพื่อที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ครูก็ได้นำวิดีโอนะคะ เป็นคลิปวิดีโอการ์ตูนให้น้องๆนะคะได้ศึกษาได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ลองเข้าไปดูพร้อมกันนะคะว่าเป็นอย่างไร
เล่าสู่กันฟัง
น้องๆเคยพบคนที่ยืนขวางทางหรือนั่งด้วยท่าทางที่ไม่สำรวมบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าน้องๆเคยพบ น้องๆรู้สึกยังไงบ้างครับ ลองช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับ เรามาเรียนเรื่องมารยาทไทยกันต่อจากครั้งที่แล้วกันนะครับ น้องๆรู้กันไหมครับ ว่าทำไมเราถึงต้องปฏิบัติตามมารยาทในการยืนด้วย ถ้าหากเรายืนไม่ดีหรือไม่มีมารยาทการยืนของเราอาจจะเป็นการรบกวนผู้อื่นได้ และยังดูไม่สำรวมอีกด้วย ดังนั้นเราจึงต้องมีมารยาทในการยืนมาเป็นแบบอย่างที่เหมาะสมให้เราปฏิบัติครับ
มารยาทไทยในการยืนนั้น หากยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ เราควรจะยืนตัวตรง สำรวม เราอาจจะก้มศีรษะลงเล็กน้อย แขนแนบลำตัว มือประสานกัน ถือเป็นการยืนให้เกียรติผู้ใหญ่ค่ะ การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนตรง เท้าชิด ค้อมตัวเล็กน้อย มือประสานกันอยู่ที่ระดับเอว ไม่ควรยืนชิด หรือห่างผู้ใหญ่จนเกินไป หากเรายืนคุยกับเพื่อน ยืนเข้าแถว หรือยืนดูการแสดงต่างๆ เราควรที่จะยืนในลักษณะสำรวม ไม่ก่อความรำคาญ หรือกีดขวางผู้อื่น และก็ต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เรียงลำดับก่อนหลัง ไม่ควรแย่งกันยืน เช่น ไม่แซงแถวซื้ออาหาร ไม่เล่นกับเพื่อนในขณะที่ยืนเข้าแถว ไม่ยืนพูดคุยส่งเสียงดัง รบกวนผู้อื่น และการยืนที่เราไม่ควรทำอีกอย่างหนึ่ง คือการยืนใช้มือเท้าเอว หรือยืนหันหลังให้ผู้ใหญ่ เพราะถือว่าเป็นการไม่แสดงความเคารพผู้ใหญ่นะคะ
นอกจากจะมีมารยาทในการยืนแล้ว น้องๆก็ควรที่จะมีมารยาทในการเดินด้วยนะครับ เราเป็นคนไทยควรมีมารยาทในการเดินที่เป็นระเบียบเรียบร้อย และเกิดความปลอดภัยด้วย เช่น เมื่อเดินตามหลังผู้ใหญ่ ควรเดินเยื้องไปทางซ้ายของผู้ใหญ่ และควรเดินอยู่ในระยะที่ห่างกันพอสมควร เพื่อจะได้ไม่เดินชนผู้ใหญ่เมื่อท่านหยุดเดินกระทันหัน ถ้าเดินทางตามถนนควรเดินโดยไม่กีดขวางทางหรือก่อให้เกิดความรำคาญต่อผู้อื่นและปฏิบัติตามกฎจราจร ถ้าเดินในพิธีการต่างๆเช่นเดินเวียนเทียนควรเดินอย่างสำรวมไม่หยอกล้อหรือเล่นกัน ต่อมาเป็นมารยาทในการนั่งครับซึ่งมารยาทการนั่งก็มีระเบียบปฏิบัติเช่นเดียวกับการยืนการนั่งเราต้องนั่งสำรวมกิริยาให้ดูเรียบร้อยโดยถ้านั่งบนเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่เราก็จะต้องนั่งด้วยความเรียบร้อยตัวตรงมือทั้งสองข้างวางบนหน้าขาครับ แต่ถ้าเรานั่งเก้าอี้โดยทั่วไปสนทนาอยู่กับเพื่อนหรือนั่งในที่ต่างๆเราสามารถนั่งตามสบายได้แต่ก็ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้หรือนั่งในท่าที่ไม่สำรวมนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่น้องๆควรที่จะนั่งพับเพียบคือการนั่งราบกับพื้นเก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยตัวตรงมือวางประสานกันไว้ที่ตัก ไม่ควรเอามือเท้าเอวหรือกอดอกนะครับท่านี้ปฏิบัติได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายถือเป็นท่าที่สำรวมและแสดงออกถึงการเคารพผู้ใหญ่ครับหากเรานั่งสนทนากับเพื่อนหรือนั่งอยู่ตามลำพังเราสามารถนั่งพับเพียบธรรมดาคือการนั่งพับเพียบวางมือไว้บนหน้าขาหรือเอามือเท้าพื้นก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก